นะอุปะบทหน้าอิธาตุอันตปัจจัยแล้วก็ อันติวิภัตติ
อี อี
อิธาตุ
อีหาไม่เจอเลย
นะก็ตั้งอิชื่อธาตุไม่ลบสระที่สุดธาตุลงอันติวัตมนาวิภัตติลงอวิกรณปัจจัย วุฒิอิเป็นเอ นะครับ
อืมอ๋อมันไปแล้วที่อี
วุฒิอิเป็นเอลบอวิกรณปัจจัยลบอะที่อันติ
อืม
อ่าพอได้เป็นเอนติเอาเอนติประกอบเข้ากับอุปะอุปสรรคโดยการแยกลบรวม
เป็นอุเป็น
ก็เป็นอุเปนติ
อืม
ต่อไปวัดสังซึ่งพรรษา มาจากวัสสศัพท์ ลงอังทุติยาวิภัตติในอัตกัมมะ ต่อไปเตมาสังมาจากเตมาสะศัพท์
อืม
ลงอังทุติยาวิภัตติในอัตอัจจันตะสังโยคะ
ตลอด
ฉะนั้นวัดสังกับเตมาสังลงวิภัตติตัวเดียวกันนะครับคืออังทุติยาวิภัตติเอกวจนะแต่ว่าคนละอัต อังทุติยาวิภัตติที่ลงหลังจากวัสสศัพท์ในบทว่าวัสสังเป็นอังทุติยาวิภัตติที่แสดงอัตกรรม ส่วนอังทุติยาวิภัตติที่ลงหลังจากเตมาสะศัพท์ในบทว่าเตมาสัง เป็นอังทุติยาวิภัตติที่แสดงอัตอัจจันตะสังโยคะ
อืม
นั้นเวลาจำแนกโดยความเป็นกาลกะกับอาการกะเนี่ย บทว่าวัดสังเป็นบทที่กล่าวอัตการกะก็คือกรรมการกะ ส่วนบทว่าเตมาสังเป็นบทที่กล่าวอัตอาการกะ ในประเภทของอัจจันตะสังโยคะอาการกะ
อจันตสังโยคะ อจันตะสิ้น ตลอด
อ่าคราวนี้เรามาดูอัจจันตะสังโยคะ นะครับเดี๋ยวอัจจันตะสังโยคะเราจะได้เรียน รายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้มองว่ายังไง อันนี้เป็น อัจจันตะสังโยคะ คิดว่าเป็นการประกอบต่อเนื่องไม่ขาดแห่งกาลเวลา หรือว่าเป็นการประกอบต่อเนื่องไม่ขาดแห่งระยะทางไอ้คำว่าตลอดสามเดือน
ทำ
อ่า
ไม่ทำ
เป็นการประกอบต่อเนื่องไม่ขาดแห่งกาลเวลา
นี่ต้อง ตลอดสามเดือน
อ่าเมื่อรู้แล้วว่าเป็นการประกอบต่อเนื่องไม่ขาดแห่งกาลเวลา
ทำไม่ได้ การเวลา
แล้วกาลเวลากับอะไร
ระยะทาง
กาลเวลากับทัพพะ กาลเวลากับคุณหรือกาลเวลากับกิริยา
การเวลากับคุณ
การเวลาตลอดสาม
กับกิริยาใช่ไหม
เพราะการทำตลอดสามเดือน
ก็คือ จำตลอดสามเดือน
สามเดือนเป็นกิริยา
อ่า
ในการกระทำ
กิริยา
อย่างคุณพจน์นี้ต้องตลอดสามเดือน
อ่าอันนี้เป็นการจำตลอดสามเดือนอันนี้มันเป็นอัจจันตะสังโยคะแบบที่เป็นการประกอบต่อเนื่องไม่ขาดแห่งกาลเวลากับกิริยา
เหมือนพระหลวงจีนไม่โกนคิ้วโกนคิ้วอ่ะ ไม่ เออเป็นหลวงจีน
อ่าฉะนั้นนะครับเวลาสัมพันธ์เนี่ยเตมาสังเนี่ยสัมพันธ์เข้ากับกิริยานะ
กิริยา
สัมพันธ์เข้ากับอุเปนติ นะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะสัมพันธ์เข้ากับอุเปนติเขาก็ไม่อยู่ในฐานะที่เป็นการกะ เพราะว่าไม่มีส่วนทำให้กิริยาสำเร็จไม่มีส่วนทำให้กิริยาเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ เตมาสังกับอุเปนติเตมาสังเวลาสัมพันธ์จะใช้ชื่อสัมพันธ์เอาแบบย่อๆก่อน ก็คืออัจจันตะสังโยคะ ส่วนอุเปนติจะใช้ชื่อว่าอัจจันตะสังโยคะวันตะ
วันตะ
มีคำว่าวันตะเข้ามา ฉะนั้นเตมาสังกับอุเปนติเนี่ยจะสัมพันธ์กันโดยความเป็น
ห้าคน สามเดือน
อัจจันตะสังโยคะกับอัจจันตะสังโยคะวันตะ
โยชนังโยชนังโยชนะสัง
ส่วนสมนาสมนานี่สัมพันธ์กับอุเปนติโดยความเป็นกัตตุกับกิริยาอันนี้คงมองเห็นภาพ วัสังสัมพันธ์กับอุเปนติโดยความเป็นกัมมะกับกิริยา นั้นเตมาสังตรงนี้นะครับเตมาสังนี่ตรงนี้นะให้ดูตรงเตมาสัง
นี่เป็นอันนี้
อ่าอันนี้เป็นการลงอังทุติยาวิภัตติในอัจจันตะสังโยคะ
มาสัง
เตมาสัง
อ่านี่นี่เตมาสังสามเดือนนี่มาสัง
อ่าลองดูตัวอย่างในร้อยหน้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับเอาตัวอย่างเทียบเคียงดูวิธีการสัมพันธ์เป็นเบื้องต้นก่อน พอเดี๋ยวบทต่อไปเราก็จะได้เรียนอัจจันตสังโยคะนะครับ
นี่มาสังจามาสัง
ในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามอัจจันตสังโยคะเนี่ยจะเริ่มที่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะ
โกธโนมาสัง
แต่ว่าเราเอาดูข้อสามเพราะว่าข้อสามมันจะเหมือนกับตัวอย่างที่เรากล่าวถึงอยู่
แค่ดูต่อฟัง
นะ ในข้อสามเนี่ยนะครับจะเป็นกาลกิริยาอัจจันตสังโยคะ
อืม
กับกาลกิริยาอัจจันตสังโยคะวันตะ
อืมบัน
นะ กาลกิริยาอัจจันตสังโยคะก็หมายถึงการประกอบต่อเนื่องนะครับ
ที่เป็นการ
นะการประกอบต่อเนื่องแห่งกิริยา แห่งการกับกิริยาใช่ไหมครับ
ลืมไปกาละ
การประกอบต่อเนื่องไม่ขาดแห่งการเวลากับกิริยา
กาละทัพพะ โดยกาลกิ
ดูทาหรณ์ในรูปประโยคมาสังสัจชายติ นะครับ ปทวิภาคะมาสังมาจากมาสะสับและก็ลงอังทุติยาวิภัต แต่ไม่ใช่ลงอังทุติยาวิภัตในอัตกัมมะนะ เป็นการลงอังทุติยาวิภัตในอัจจันตสังโยคะ
ต่าง
นะครับ
พอ
แล้วก็แยกลบรวมสำเร็จรูปเป็นบทว่ามาสัง
สิ้นตลอดกาลตลอด ไปสิ้นตลอด
ส่วนสัจชายติแสดงให้ดูสองแบบ อาจจะบอกว่ามาจากสุอุปสรรคบทหน้า อธิอุปสรรคบทหน้า อิธาอปัจจัยติวิภัตก็ได้ หรืออาจจะบอกว่ามาจากสังบทหน้าเชธาอปัจจัยติวิภัตก็ได้
สุอธิอิ หรือสังเช สังลงในมาลงสิ
อ่าถ้ามาจาก อันแรกล่ะสุอธิอิอติ จะทำยังไง
สุอธิ
อ่าตั้งอิชื่อท่า ไม่ลบสระที่สุดท่า ลงติวัตมานาวิภัต ลงอวิกรณปัจจัย วุฒิอิเป็นเอ
อีเป็น อีเป็น
อาเทศเอเป็นอายะ แล้วก็ลบอวิกรณปัจจัยทิ้ง นะครับวุฒิอิเป็นเอ อาเทศเอเป็นอายะ ลบอวิกรณปัจจัยก็จะได้เป็นอายติ ได้เป็นอายติก่อน เสร็จแล้วอายติมาประกอบกับอธิอุปสรรค เพื่อจะให้ได้เป็นอัจฉายติ ก็ให้อาเทศอธิเป็น อัจฉะ แล้วก็แยกลบรวมเข้าด้วยกัน
ที่อาชา ที่เป็นอาชา
อ่าก็จะเป็นอัจฉายติ
อืม
เสร็จแล้วเอาอัจฉายติเพื่อจะมาประกอบกับสุอุปสรรคให้เป็นสัจชายติ ก็ลบสระอุหน้าปกติสระอะหลัง ก็จะเป็นสัจชายติ คร่าวๆถ้าเกิด เอาแบบหลังมาจากสังบทหน้าเชธาอปัจจัยติวิภัต
อายติอ๋อ อ๋อชัดชัดถึงดูมาเนี่ยดูงงงงอ่ะ
อ่าตรงเชธาเราก็อาเทศเอเป็น
อาทิเป็น
อายะ
อืม
นะครับ แล้วก็แยกลบรวมตรงอธิยะกับอวิกรณปัจจัย ก็จะได้เป็นชายติ
สัจชายติ
ได้เป็นชายติ เสร็จแล้วให้ลบนิคหิตนะครับลบนิคหิตที่สังอุปสรรค ด้วยวิธีการของสนธินะครับ ลบนิคหิตแล้วก็ทำอสัทธิสะทเวภาวะโดยการซ้อนชะลงมาหน้าชะ ก็จะกลายเป็นสัจชายติ
ชะชะได้สองอย่าง ทำได้สองอย่าง
ทำได้สองอย่าง
ลบนิคหิต อัสสทิสะเวภวัชชะ
หรือหรือเป็นนิคหิเป็น
ลบนิคหิตก่อนแล้วก็อสัทธิสะทเวภาวะชะ
ที่สะดีกว่า
อ่ะต่อไปปทัตถะ มาสะกับอังอังมีอัตว่าตลอดมาสะเดือน ส่วนสัจชายติสุอธิอิอตินะครับ
นี่
สุอุปสรรค
ไอ้อังไอ้อัง
อธิอุปสรรคสุอุปสรรคบทหน้าอธิอุปสรรคบทหน้าอิท่า
กิริยาวิภัตแปลว่าตลอดตลอดเวลา แก่
มีอัตว่าสวดสาธยายอย่างดีและก็ติวิภัตมีอัตว่าย่อม
อังนี่นะแปลว่า ไอ้อังก็ไม่แปล
ออกอัดกับตุสติคือสามารถ
แปลว่าตลอด ไม่ทั้งสิ้นแปลว่าตัดเฉพาะ
นะครับ หรือสังบทหน้าเชท่ามีอัตว่าสวดสาธยายอย่างดี ส่วนติวิภัตมีอัตว่าย่อมนะครับแล้วก็แสดงอัตกับตุสติโดยใช้คำว่าสามารถ ปทาจินตาบทว่ามาสังเป็นกาลกิริยาอัจจันตสังโยคะ
อาจารย์
เพราะว่าเป็นการประกอบต่อเนื่องกันไม่ขาดแห่งกาลเวลาและกิริยา
อาจารย์
ส่วนสัจชายติเป็นอัจจันตสังโยคะวันตะ ก็คือเป็นบทที่มีความเกี่ยวเนื่องกันกับ บท
สาธยาย
อัจจันตสังโยคะนะครับ แล้วก็เป็นอาขยากิริยากัตตุวาจกะ
สาธยายขึ้นวันละสามเดือน
อามาดูอัฏฐโยชนาสัจชายติย่อมสาธยายมาสังตลอดเดือน แปลโดยโวหารก็คือสาธยายตลอดเดือนหรือว่าสาธยายสิ้นเดือนหนึ่ง
สิ้น
อามาดูวิธีสัมพันธ์นะครับปทะสัมพันธะ มาสังกาลกิริยาอัจจันตสังโยคะในสัจชายติ เพราะแปลออกอัดว่าตลอด
อืม
สัจชายติ
กาล
กาลกิริยาอัจจันตสังโยคะวันตะ
วันตะ เออเป็นวันตะ
นะครับ ก็คือถ้าเอาแบบย่อๆไม่ระบุว่าเป็นอะไรกับอะไร ก็สัมพันธ์แค่ว่ามาสัง อัจจันตสังโยคะในสัจชายติ
แต่
สัจชายอ่ะ
แต่
เพราะแปลออกอัดว่าตลอด สัจชายติอัจจันตสังโยคะวันตะ
อืม
แต่ถ้าเกิดต้องการจะระบุให้ชัดว่า อย่างในประโยคนี้มันเป็นการประกอบต่อเนื่องกันไม่ขาดแห่งกาลเวลากับกิริยา
อืมก็ก็บอก
ก็ให้ใส่คำว่ากาลกิริยาเข้ามาด้วย
ความกับเข้ากับกิริยา ไม่ได้เข้ากับทัพภาคกับขุน เรา
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นอาการกะประเภทที่สาม
อืม
อันนี้แค่ให้ทำความรู้จักนะยังไม่ได้ลงรายละเอียดในอาการกะแต่ละประเภทนะครับ
หลงว่าเรียนจบแล้วเนี่ย
แค่ทำ แค่ทำความ
ทำความรู้จักนะ อ่ะเราทำความรู้จักไปสามประเภทแล้วนะ
ยังไม่ได้เรื่องจริง
ไอ้บอยบอยบอยรู้จักหรือเปล่าบอย
ลิงคัตถะอาการกะ
ทำไมถึง
อารัปณะอาการกะ อัจจันตะสังโยคะอาการกะ ฉะนั้นต่อไปเวลาในแบบฝึกหัดเวลาจำแนกอาการกะจะได้พอบอกประเภทได้ นะ ว่าเป็นอาการกะประเภทไหน อ่ะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อใน ประเภทที่เหลือนะครับ
อืมเอมา
ดูดีๆเดี๋ยวใครเขาจะมีใครห้องต่อเปล่า ดู